มาออก ก็จะเป็นในที่ใน09ออกครั้งที่1 09ออกครั้งที่2 09ออกครั้งที่3นี่แหละนะครับ เนี่ยทั้ง3ปีก่อนหน้านี้ ก็มี9นะครับอันนี้มา9 9บน9บนอันนี้9ล่างก็อาจจะ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะสำหรับในชุดสรุปผมลงให้ไปแล้วนะฮะในคลิปก่อนหน้านี้ลงไปตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วนะครับก็กดย้อนหลังคลิปไปดูกันได้นะฮะลงให้ไปแล้วนะ2ตัว3ตัวเน้นๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ เท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับนะครับเลขในปีล่าสุดเนี่ยมันออกนะครับซ้ำๆกันนะครับมีแต่เลขออกเดิมๆเลยนะครับโดยเฉพาะจะเอางวดของต้นเดือนนะครับต้นปีนะฮะงวดวันที่1นะครับ1งวดวันที่17นะฮะงวดวันที่17กรกฎาคมแล้วก็1กุมภาเนี่ย2งวดนี้ จะมาออกนะครับในนะครับงวดอื่นๆนะก็คือนะครับเนี่ย ฟังดูอาจจะงงนะครับเนี่ย ก็เอาแค่2งวดนี้นะครับเนี่ย ก็ออก79เนาะ แล้วก็มาออก79อีก แล้วก็มาออก79อีกเนี่ย3ครั้งนะครับ ถัดมานะครับ ก็มาออกนะครับเอาของกุมภานะครับมาออก ก็จะเป็นในที่ใน09ออกครั้งที่1 09ออกครั้งที่2 09ออกครั้งที่3นี่แหละนะครับซึ่งผมก็ย้อนไปดูนะครับเลขมันออกแบบนี้นะครับก็มีไม่กี่ปีนะครับที่มันออก3ครั้งแบบนี้นะครับ3รอบแบบนี้เอาที่เฉพาะมันเอาของในงวดของวันที่17กับวันที่1กุมภานะครับก็ถ้าใครยังงงดูกันต่อนะครับเนาะพยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะฮะ ก็จะมีในปี50นะครับ ปี50 83ปี50นะครับเนี่ยปี50 67ปี50นะครับออกเลขเดิม เลขเดิมไหมนะครับก็คือ ปีนี้นะครับออกไปในที่39เนี่ย39แล้วก็มา39อีก แล้วก็มา39อีกนะครับ เนี่ยช่วงเวลานี้เลยนะครับเหมือนกันนะครับช่วงเวลาจนถึงนะครับวันที่1สิงหานี่สิงหาอันนี้ตรงนี้นะครับปี50ส่วนนะครับในกุมภาของปี50นะครับกุมภาของปี50ก็จะเป็นในที่ในเลข25นะครับ25ออกครั้งที่1 25ออกครั้งที่2นะฮะ25ออกครั้งที่3เนี่ย ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ เนี่ยแถมยังเนี่ยมันก็ออกเลขเดิมในงวดนี้นะครับ น่าจะเป็นนะครับมิถุนาเนาะในช่วงมิถุนาเนี่ย มีปี50แล้วก็มีนะฮะ มีอีกนะครับก็จะเป็นในที่ในปี55นะครับ ปี55อันนี้ก็จะเป็นในที่ในปี57นะครับที่ออกเลขเหมือนกัน ออกเลขเดือนนะครับมกรานะครับอันนี้81ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4เนี่ย ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยเลข79เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาครั้งที่4นะครับเพราะว่าปี55ก็มาออกเหมือนกันนะครับ ส่วนเลขในเดือนกุมภามาออกนะครับก็จะเป็นในที่ ตัวนี้เป็น05เนาะ05ครั้งที่1แล้วก็ยาวจนมาถึง05ครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3นะครับในเดือนนะครับกรกฎาแล้วก็1สิงหานะครับ แล้วก็มาดูในปี57นะฮะออกเลขเดิมของมกรานะครับมกราเลขเดิมเลขไหนนะฮะก็จะเป็นในที่ใน02 02มาครั้งที่102มาครั้งที่2แล้วก็02มาครั้งที่3เนี่ย ช่วงมิถุนาเนี่ยมันก็ออกเลขเดิมเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยออกเลขเดิมเหมือนกันนะครับเนี่ย เนาะ คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ ในช่วงเดือนกุมภาของปี57นะครับออกเลขเดิมก็จะเป็นเลขเดิม เป็น95นะครับ95ครั้งที่1 95ครั้งที่2เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ใน95ครั้งที่3นี่เลยนะครับ เลขของเดือนกุมภาแล้วก็มกรานะครับออกมา3ครั้งนะครับถ้าเปรียบเทียบกันดูแบบนี้ เท่าที่ดูแล้วนะครับแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ งวดวันที่1นะฮะ1สิงหา1สิงหานะครับ เนี่ย แบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ มีเด่น9 9ไหมนะครับนี่9 9อันนี้ปีนะครับ ปีนี้ก็เป็น9เหมือนกันนะครับ เนี่ยทั้ง3ปีก่อนหน้านี้ ก็มี9นะครับอันนี้มา9 9บน9บนอันนี้9ล่างก็อาจจะมีในที่เด่น2ไหมนะครับมี2มี2เนี่ยนะครับ2 8 2 9 2เนาะล่าสุดจะเป็น02หรือ72หรือเปล่านะฮะที่เป็นเลขใกล้เคียงกันนะมันก็ไม่ได้ออกเลขเหมือนกันเลยนะครับ แล้วมันมีโอกาสเป็นเลขเดิมได้ไหมนะครับ มีโอกาสออกเลขเดิมได้ไหมก็มีโอกาสที่จะออกได้นะครับมีโอกาสที่จะออกได้นะครับเนี่ย งวดวันที่16นะครับ16กรกฎาคมนะครับ82 28มา82 50ก็มา50ปี55นะครับ แล้วก็ล่าสุด ถ้าจะมานะครับเนี่ยมันก็ต้องมาบนมาล่างมาบนมาล่าง ก็ถ้าจะมา36ไหมนะครับคิดอะไรไม่ออกนะครับซื้อเลขเดิมนี่แหละนะครับเนาะ นะครับนะครับซื้อเลขเดิมคิดอะไรไม่ออกนะครับ เมื่อกี้มันมาตัวตรงตัวตรงตัวกลับนะก็36ล่าง เนี่ยซื้อตารางนี่แหละนะครับถ้าจะมาเลขเดิมนะครับเผื่อจะตัดนะครับตัดให้มันจากที่ไปซื้อบนนะก็ลองเน้นล่างนะครับจะมาไหมมีไม่มีมาไม่มาออกไม่ก่อนะครับมันก็มีโอกาสนะครับที่จะมานะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับในงวดของวันที่นะฮะ ในงวดของวันที่1นะครับ1กุมภานี่แหละมักจะมาออกในงวดของวันที่1สิงหานะครับโดยที่จะเป็นในที่ใน3ตัวบน เนี่ย อันนี้1กุมภานะครับ1กุมภา เนาะเนี่ย149นะครับจำเลข149ไว้แล้วก็มาดูผลของวันที่นะฮะ1สิงหา149นี่ก็มี19 19 19เนี่ย49อันนี้เป็น3เนี่ยใกล้เคียงกัน3ตัว อันนี้ปี57นะครับปี57แล้วมาดูปี55จำเลข605ไว้605แล้วก็มาดูผลของปี55วันที่1สิงหา นี่ก็0550เหมือนกันเลย นะครับไปดูในปี50นะครับปี50จำงวดวันที่1กุมภา3ตัวบน925ไว้จำ925ไว้ดีๆแล้วก็ไปดูผลของวันที่1สิงหาปี50นะครับ925 925นะครับก็มาในที่ใน29นี่29แสดงว่า063 063มีโอกาสออกไหมก็ไม่แน่นะฮะเท่าที่ดูเมื่อกี้แล้วถ้าไม่ใช่63นะครับ ถ้าไม่ใช่63เมื่อกี้มา บนมาล่างมาล่าง น่าจะสลับบนเนาะถ้าจะมานะครับแต่03นี่ก็ มาบน2ครั้งแล้วเนาะนะครับ9 9 7 7 9ก็มาสลับมาบนมาล่าง03เผื่อไว้อีกตัวหนึ่งนะครับในที่ในล่าง ก็อาจจะซื้อไว้นะครับ03หรือ30ก็ได้นะครับเห็นบางคอมเมนต์ว่า0กับ1ดับบนถ้าดับบนก็เอามาซื้อล่างก็ได้นะครับเราสลับในที่ในเลขออกนะฮะถ้ามันออกแบบนี้นะครับ ก็มีตรงจุดสังเกตจุดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับมักจะมาในเด่นล่างนะครับ งวด2ตัว มักจะมาในเด่นล่างนะครับ นี่ลองดูในปี57 2ตัวในงวดมกรานะครับ2ตัวบนนะครับ0กับ2 0กับ2นะฮะตัวเด่นของตัวมักจะมา1ตัวในงวดวันที่1สิงหานะครับ0กับ2นี่มา2มาล่างนะครับ ปี55 4กับ5 4กับ5มาล่างไหมนะครับ นี่ก็มา5ล่าง ปี50นะครับ2ตัวบนงวดมกรานะครับ17มกรา3กับ9นะครับ3กับ9อันนี้อาจจะเป็น16มกราอยู่เนาะนะครับ ใช่หรือเปล่าเนาะนั่นแหละงวดแรกของปีนะฮะ3 9 3กับ9นี่ก็มา9แสดงว่าล่าสุด นะครับ7กับ9 7กับ9มาล่างไหมนะครับแต่มันก็ไปย้อนแย้งกันกับในตรงนี้เนาะนะครับ นะครับจะออกไหมออกนะครับตัวไหนจะมานะครับเนี่ย7 9เด่นล่างสรุปให้ซื้อตัวไหนนะครับ ก็แล้วแต่สมาชิกจะนำไปพิจารณานะครับซึ่งนะครับก็ ในตรงนี้นะฮะในตรงนี้มันก็อาจจะไปบนก็ได้นะครับเนาะ นี่แหละ ผมตกหล่นไปนะครับเนี่ย925เนี่ย มันก็มาบน92ก็อาจจะไปบนก็ได้เนาะ เนี่ย605นะครับ605นี่ก็มี0มี5ในบน งวด1กุมภา149นะครับก็มี9มี1เนี่ย มันก็มีโอกาสนะครับ063เนี่ย ถ้าเมื่อกี้เด่น7เด่น9นะครับ ถ้าจะมาล่างเนาะแย่งกันไปอยู่ล่างจังนะครับ <laughs> งั้นก็เอา3กับ6เนี่ยนะครับ3กับ6เนาะ เอานี้แล้วกันนะครับ0 3 6เนี่ย บน ก็นำไปตัด2ตัวแล้วกันนะครับเด่น7เด่น9นะครับไว้ในที่ในเด่นล่างแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับ ชอบบนหรือชอบล่างนะครับใครชอบข้างบนหรือชอบข้างล่างนะครับก็นำไปซื้อนำไปจับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีเลขในนี้เลยก็เป็นไปได้นะครับเนาะนะครับก็ขอให้นะฮะโชคดีนะครับแล้วกันนะครับนี่แหละเลขที่นะครับออกเลขเดิมนะครับ ก็มีไม่กี่ปีหรอกนะครับที่เลขมันออกแบบนี้นะครับผมกำลังดูว่าผมเขียนอันไหนไว้บ้างนะฮะ นี่แหละครับกว่าจะได้มาแต่ละสูตรแต่ละคลิปนะฮะใช้เวลานะครับก็ทำทั้งคืนเลยนะฮะเนาะ หลายชั่วโมงนะครับก็เสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เหมือนในปี5536เหมือนในปี55 ถ้าเหมือนในปี55มันก็อาจจะเป็นเลขเดิมเนาะ ที่ผมเขียนไว้นะครับแล้วก็ ตรงนี้มาล่างตรงนี้ไปบนเนาะ ตรงนี้ไปบน มา91อ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆแล้วกันนะฮะชุดสรุปผมก็ลงให้ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับแล้วนี่ก็จะเป็นเปรียบเทียบนะครับ ถ้างวดนี้เข้าเนาะเผื่อสมาชิกถามนะฮะสูตรนี้ก็จะเป็นในเลขออกตัวเดิมนะ สูตรนะครับ สูตรเลขออกตัวเดิม สูตรเลข ตัวเดิมเนาะ เผื่อสมาชิกถามเนาะ <laughs> เผื่อสูตรนี้มันเข้านะครับเนาะเผื่อได้เป็นแนวทางนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ